เวลาผมจะทำหลักสูตรอะไรผมต้องเหลียวแลที่นี่นะ แล้วก็เราก็ลอกๆกันนะครับผมก็มีเรื่องที่อยากจะเรียนย้ำนะครับถ้า TUThammasat ทำได้นะครับ ต่อไปมันก็จะขยายไปสู่ที่อื่นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณฮะ ในช่วงสุดท้ายนี้ครับผม เชิญขอเชิญเป็นช่วงตั้งคำถามครับ เชิญฮะ กรุณาแนะนำตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ดิฉันกุสุมาเมฆเมคานะคะก่อนอื่นต้องกราบคารวะครูอาจารย์ทุกท่านของมหาวิทยาลัย TUThammasat นะคะที่คณะนิติศาสตร์ดิฉันเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์นะคะแล้วก็ความรู้ที่ได้รับจากคณะนิติศาสตร์นี้สามารถทำให้ดิฉันสามารถที่จะประกอบอาชีพจนปัจจุบันได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาต สิ่งที่จะพูดต่อไปอาจจะเป็นความเห็นในส่วนของการทำงานในฐานะเป็นพนักงานอัยการส่วนหนึ่งแล้วก็ในฐานะส่วนตัวด้วยนะคะท่าน การดำเนินคดีอาญาของเราเนี่ยนะคะเราบอกว่าณตอนนี้จะมีพูดที่ท่านอาจารย์คณิตว่านะคะว่าอนาคตหมายถึงต้องมีการเปลี่ยนแก้ไขกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะท่านถึงจะยกเลิกพยานหลักฐานได้นะคะ ตรงนี้ในขณะนี้เรายังมีวิชานี้อยู่แล้วก็กระบวนการดำเนินคดีอาญาในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าเป็นการ ต้องดิฉันต้องใช้คำว่าต่อสู้นะคะท่านอาจารย์อุดมด้วยพยานหลักฐานนะคะดิฉันเคยบอกผู้ต้องหาหลายคนว่าดิฉันไม่ทราบหรอกว่าจริงๆแล้วคุณทำหรือไม่ทำแต่ณตอนนี้คือพยานหลักฐานมันผูกมัดว่าคุณเป็นคนทำ แล้วเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่าณตอนนี้ วิธีวิทยาการการดำเนินคดีอย่างเรามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วในส่วนของอัยการเองที่ต้องขออนุญาตกล่าวพาดพิงอย่างนี้นะคะว่า กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยระบบมีสาม ขั้นตอนใช่ไหมคะมีสามระดับต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางคือตั้งแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยตำรวจก็ดีหรือว่า ดี เอส ไอ ก็ดีเป็นต้นทางพนักงานอัยการอยู่ตรงกลางและสุดท้ายคือศาล แต่ดิฉันจะบอกให้จริงๆว่าผู้ที่มีบทบาทที่สำคัญที่สุดในกระบวนการยุติธรรมนะคะดิฉันให้เครดิตกับตัวตำรวจพนักงานสอบสวนเพราะว่าเพราะว่าการที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นตำรวจจะจับหรือไม่จับ ก็เป็นเป็นหน้าที่ของตำรวจเวลาทำสำนวนการสอบสวนมาแล้วเนี่ยนะคะ สำนวนการสอบสวนที่จากการสอบพยานหลักฐานต่างๆที่พนักงานสอบสวนรวบรวมมา แล้วมา ตามปวิทยาบอกว่าพอพนักงานสอบสวนมีความเห็นควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็ส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาถูกต้องไหมคะพนักงานอัยการเนี่ยนะคะรับสำนวนมาแล้ว ถามว่าพนักงานอัยการจะต้องกลับไปสู่กระบวนการในการที่จะเริ่มต้นสอบพยานแต่ละปากพนักงานสอบสวนสอบมาใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เราจะต้องยืนอยู่บนหลักที่ว่าพนักงานสอบสวนก็คือข้าราชการซึ่งเราจะต้องให้เครดิตว่าสิ่งที่เขาทำมาในในสำนวนการสอบสวนส่งให้อัยการนั้นคือสิ่งที่ผ่านกระบวนการที่ ค่อนข้างจะถูกต้อง พนักงานอัยการจะมีทางที่ทำได้ก็กรณีที่ว่า พอเราอ่านสำนวนแล้วพยานหลักฐานยังไม่เราถือว่ายังไม่ไม่ครบถ้วนเราสั่งสอบสวนเพิ่มเติมได้ นะคะแต่นี้เท่าที่ดิฉันทำมาเนี่ยนะคะมันก็มีข้อขัดแย้งกันในส่วนตัวอยู่นิดนึงนะคือว่า ตามที่เราบอกว่าการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยเราสามารถจะชั่งได้ตั้งแต่ชั้นตำรวจอัยการกับศาลถูกต้องไหมคะ ตำรวจก็ชั่งพยานหลักฐานว่า พยานหลักฐานพอฟ้องก็เลยส่งมาให้พนักงานอัยการพอมาถึงพนักงานอัยการ ถ้าตามหลักที่เราเรียนมาคือว่าเราต้องดูว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสั่งฟ้องเขาได้หรือไม่ อันนี้จากประสบการณ์ที่ฉันเคยทำมาคดีหนึ่งนะคะเราอ่านพยานหลักฐานแล้วมันเป็นคดีที่แบบว่ามีการ พบศพคนตายที่ที่หนึ่งแล้วก็จับคนผู้ต้องสงสัยมา เราดูพยานหลักฐานไม่มีพยานหลักฐานไหนยืนยันหรือว่าพยานแวดล้อมที่จะเชื่อถือได้ว่าคนนี้คือคนกระทำความผิด แต่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพชั้นสอบสวน ตัวดิฉันเองรับสำนวนมาท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธชั้นศาล เราไม่มีทางที่จะมีพยานไปพิสูจน์ความผิดของเขาได้เลยเนื่องจากว่ามันไม่มีพยานที่จะแค่ว่าใกล้เคียงหรืออะไรได้ใช่ไหมคะดิฉันก็บอกกับผู้บังคับบัญชาว่าคดีนี้มันต้องสั่งไม่ฟ้องมาตั้งแต่อัยการแล้ว แต่คำตอบที่ได้รับคือว่า ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพคุณจะเอาเหตุผลไหนที่จะสั่งไม่ฟ้อง ใช่ไหมฮะตอนนี้คำรับสารภาพของเขาเนี่ย จากในสำนวนก็จะบอกว่าไม่มีการทุบตีไม่มีการอะไรเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นคำรับสารภาพที่บริสุทธิ์ที่ออกมาเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นพนักงานอัยการเราจะไปสอบผู้ต้องหาเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยคุณปฏิเสธชั้นอัยการเพื่ออัยการจะสั่งไม่ฟ้องมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะอัยการเองจะต้องถูกมีการตรวจสอบอะไรหลายอย่างเจนต้องฟ้องคดีนี้ไปและสุดท้ายคือผู้ต้องหาให้การปฏิเสธชั้นศาล คดีนี้คือสุดท้ายคือยกฟ้องถามว่าพนักงานอัยการผิดไหมในการที่สั่งฟ้อง มันก็มันก็ตอบไม่ได้นะคะอัยการเนี่ยจะอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างที่จะลำบากพอศาลยกฟ้องก็ว่าอัยการหาพยานหลักฐานไม่ดีพอศาลพิพากษาลงโทษก็บอกว่าเป็นเครดิตของศาลไป ซึ่งจริงแล้วตัวอัยการเองเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะคะในการทำงานทีนี้มีอีกคดีหนึ่งค่ะที่ฉันอยากจะเรียนให้ทราบว่าการหาพยานหลักฐานการหาที่จะพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาในกรณีที่ พยานหลักฐานในชั้นสอบสวนเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะหาได้ดิฉันเคยทำคดีอยู่คดีหนึ่งนี่นะคะ สั่งฟ้องไปแล้วพอถึงเวลาสืบจริงๆประจักษ์พยานสามปากถูกเพราะว่าจ้างจ้างให้หนี จ้างให้หนีนะคะพยานในชั้นศาลเนี่ยไม่มีประจักษ์พยานมาเบิกความอีกปากหนึ่งกลับคำให้การชั้นสอบสวนก็คือเบิกความเป็นประโยชน์ต่อจำเลยใช่ไหมคะ มีพนักงานสอบสวนปากเดียวที่ฉันเอาไปสืบทีนี้เราจะทำยังไงเราถึงจะค้นหาความจริงจากว่าจำเลยเป็นคนกระทำความผิดในคดีนี้หรือไม่ ดิฉันจะใช้วิธีการถามจากตัวจำเลยเลยเพราะอันนี้มันไม่เป็นความมันไม่ได้เป็นกฎหมายไม่ได้ต้องห้ามใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้อ้างจำเลยเป็นพยาน เราเราใช้คำถามค้านในการถามตัวจำเลยเพื่อจะได้ข้อเท็จจริงต่อตัวจำเลยออกมาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนทำผิดจริงหรือไม่ คือการส่วนวิธีการจะถามว่าเราจะได้ข้อเท็จจริงยังไง <coughs> มันก็เป็นเทคนิคนะคะแต่สุดท้าย สุดท้ายคือจำเลย รับในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อตัว <coughs> ว่าตัวเองเป็นคนทำ ขอทานโทษค่ะ ว่าจำเลยเป็นคนกระทำความผิดแล้วคดีนั้นศาลก็จำคุกนะคะ <coughs> โดยใช้ คำให้การของจำเลยเองนะคะ <coughs> พอดีขอประทานโทษ <coughs> เสียงหายแล้ว ก็เป็นว่า สำหรับ <coughs> การดำเนินคดีอาญาเนี่ยนะต้อง ต้องมีการ ปฏิรูปในส่วนของ วิธีการดำเนินคดีอาญานะคะถ้ายังใช้หลักในการดำเนินโดยใช้พยานหลักฐานอยู่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะอนาคตต่อไปการจะหาค้นหาความจริงโดยวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้ก็ฝากให้ท่านวิทยากรแล้วก็อีกหลายๆท่านที่อยู่ในกระบวนการกฎหมายได้มีการ คิดตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะมีคำถามอื่นไหมครับเชิญท่านอาจารย์กิติศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับผมกิติศักดิ์ปกติจากคณะนิติศาสตร์ครับ ความจริง คิดว่าในเรื่อง เหลียวหลังแลหน้าปัญหาการดำเนินคดีอาญาเนี่ย มีปัญหาที่นอกเหนือจากวิธีพิจารณาความอีกเยอะครับแล้วก็ มีปัญหาที่ผมคิดว่า น่าจะต้องมีการหยิบยกเป็นเรื่องๆมาพิจารณากัน หรือนำเอาคดีซึ่งเป็นเป็นปัญหาเนี่ยเอามาพิจารณากันเหมือนกับเป็นการชันสูตรคดีหลายคดีทีเดียวเสียดายที่เรายังไม่มีโอกาสนี้นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนผู้ที่จัดนะครับว่าถ้าหากว่า เห็นว่ามันเป็นปัญหาแล้วเราก็น่าจะต้อง ลงรายละเอียดลงไปในคดีซึ่งอาจจะจัดมากกว่านี้ก็ได้ทีนี้ประเด็นที่ผมคิดว่า เป็นปัญหาเนี่ยนะครับปัญหาอันที่หนึ่งก็คือปัญหาว่าแนวความคิดใหม่ๆหรือแนวความคิดที่พิสูจน์แล้วในทางวิชาการว่าเป็นที่เป็นมาตรฐานทั่วโลกเนี่ย มันไม่ได้รับการผลักดันเข้าไปสู่ในคำพิพากษาหรือไม่นำไปสู่การ สื่อสารไปถึงผู้พิพากษาได้เพราะผู้พิพากษาก็คือคนที่อ่านตำราเมื่อสามสิบปีที่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นศาลฎีกาก็คือประมาณสี่สิบปีแล้วนะครับแล้วก็โดยทั่วไปเท่าที่ได้ไต่ถามดูนะครับก็มีน้อยท่านที่ เรียกเอาตำราปัจจุบันนี้เข้าไป วิธีเดียวครับก็คือจะต้องเรียกให้มีการ สนทนาหรือมีการ วิพากษ์วิจารณ์กันในระหว่างผู้รู้ในศาลเองหรือว่าใน ระหว่างศาลกับบุคคลภายนอกไม่อย่างนั้นเนี่ยความรู้แบบใหม่ๆมันเข้าไปไม่ได้ตัวอย่างอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือเป็นปัญหานะครับ กรณีปัญหามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเดี๋ยวนี้นักวิชาการมหาวิทยาลัยก็สอนแล้วบอกว่า มันไม่มีข้อยกเว้นหรอกเพราะถ้าหากว่าจะวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตก็ต้องผิดอยู่ดีเพราะว่า อาจารย์จิตติท่านเขียนไว้ และผู้ที่อ้างแบบนี้นะครับ ก็เผอิญเป็นพวกที่จบมาจากยุโรปด้วยเหมือนกันว่า ในเมื่อพระมหากษัตริย์ เป็นที่เคารพสักการะจะกล่าวถึงก็ไม่ได้วิจารณ์ก็ไม่ได้ เป็นเพราะตำรากฎหมายอาญาเขียนเอาไว้นู่นนะครับสองพันห้าร้อยสิบสองนู่น นะครับ ถามว่าถ้าตามหลักโครงสร้างความรับผิดทางอาญาซึ่งท่านอาจารย์คณิตสอนอยู่หรือใครๆที่สอนอยู่เนี่ยก็มองเห็นชัดเจนว่าอันนี้มันไม่เข้าโครงสร้างความรับผิดถ้าหากว่าเป็นการติชมโดยสุจริตไม่ถึงขนาดเป็นการดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายแต่เราจะเห็นได้ว่า ความรู้สึกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ ในหมู่นักวิชาการนะครับสาธารณชน คนทั่วไปจำนวนมากก็เข้าใจผิดกันหมด ซึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า วงการวิชาการก็ ไม่วิพากษ์วิจารณ์เท่าที่ควรในขณะเดียวกันความรู้พวกนี้ในเรื่องโครงสร้างความรับผิดมันก็ไม่ขยายตัวไปถึงศาลนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่น่าเรียกร้องก็คือต้องเรียกร้องการ สื่อสารกันระหว่างวงวิชาการกับวงการศาลให้มากขึ้น อีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ มันไม่ค่อยชัดเจนยกอย่างเช่นคดีขนมถุงขนมสองล้าน ซึ่งศาลลงข้อหาละเมิดอำนาจศาล อัยการสั่งยกฟ้อง นะครับสั่งไม่ฟ้อง เพราะเหตุว่าไม่มีพยานหลักฐานระบุว่ามีมูลเหตุจูงใจอย่างหนึ่งอย่างใดคดีนี้ปรากฏว่าไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวในทางวิชาการแต่อย่างใด ผมเคยขอสำนวนไปที่สำนักงานอัยการนะครับหาไม่เจอนะครับ ในที่สุดขอไปอีกนะครับก็ ที่ได้ก็ได้ด้วยความสัมพันธ์พิเศษนะครับตัวอย่างเหล่านี้ผมคิดว่า คงจะต้องมีการหยิบยกขึ้นมาอภิปรายให้มากขึ้นอีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นคดีใหญ่และก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพิจารณามากนะครับนั่นก็คือว่าการที่คดีไปตกค้างอยู่ที่ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเป็นระยะเวลานานเกินไปผมคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องเสนอกฎหมายกฎหมายเดี๋ยวนี้ในสหภาพยุโรปเขาปรับครับ เขาปรับศาลนะ มีกฎหมายที่ มีคำพิพากษาศาลหลายฉบับแล้วก็มีกฎหมายโดยเฉพาะยิ่งใน เยอรมันแล้วก็ในสโลวาเนีย ชัดเจนว่า ถ้าผู้ใดนะครับตกเป็นจำเลยในคดี ของศาลหรือยื่นคำร้องต่อศาลและศาลใช้เวลาพิจารณา ยืดยาวโดยปราศจากเหตุผลสมควรให้ยื่นคำร้องขออันแรกก่อนให้ยื่นคำร้องขอให้เร่งรัดคดีหากผ่านไปแล้วหกเดือน นะครับยังไม่เสร็จโดยปราศจากเหตุผลสมควรให้ศาลที่รับคดีนั้นไว้แต่ผู้พิพากษาผู้พิพากษาคนอื่นนะครับพิจารณา แล้วก็ตัดสินปรับครับ ปรับนี่ไม่ได้ปรับผู้พิพากษาคนพิจารณานะครับปรับ ตุลาการทั้งระบบ นะครับเขาก็กำหนดเอาไว้ว่าคดีหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าล่าช้า ก็ให้คิดอัตรา อย่างน้อยปีละ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ยูโร ถ้าเป็นของประเทศอื่นก็มี หนึ่งพันห้าร้อย มีอะไรแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องเตือนนะครับที่ทำให้ ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเนี่ยไม่ต้องพิจารณาถึงสิบห้าปีอย่างที่ท่านกฤษดานำคดีขึ้นมา จะเรียกว่าแฉหรือว่าเอามาเปิดเผยให้ทราบนะครับความจริงก็มีหลายคดีผมก็คิดว่าผมก็เห็นใจพวกศาลนะครับถึงแม้ท่านจะมีจำนวนมากแต่ว่าท่านก็พยายามให้ความเป็นธรรมแต่ว่า มันถึงเวลาแล้วหรือไม่อันนี้อยากจะเรียนถามท่านวิทยากรว่า เพราะว่าไอ้กฎหมายเสนอให้ปรับศาลเนี่ยสามารถเสนอได้โดย มาตรา สี่สิบ ของรัฐธรรมนูญในฐานะเป็นหมวดว่าด้วยสิทธิเสรีภาพนะครับแต่อาจจะถูกตัดโดยรัฐบาลเพราะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงิน อยากจะถามท่าน ท่านวิทยากรว่ามันพอมีทางเป็นไปได้ไหมครับขอบคุณครับ
โอ้ใช้ผมให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือ ในประเทศภาคพื้นยุโรปเขามี state responsibility เพราะฉะนั้นว่าที่อาจารย์พูดถึงนี่มันก็โอเคใช่ไหมครับ แต่ของเราเนี่ยไอ้ Staatshaftung หรือ state responsibility เนี่ย ไม่ค่อยมีนะครับผมก็แพ้คดีอ่ะ คดีผมเนี่ยศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไอ้ศาลแรงงานไอ้ศาลปกครองเนี่ย ไม่รับผม อ้างเหตุว่า iPhone นะครับ ไม่รับ ผมก็อุทธรณ์ว่า ถูก iPhone เนี่ยนะ ศาลสูงสุด เอามองบลัง อย่างเงี้ย แล้วไง ของเรานี่มันจะเกิดจากอะไรล่ะผมก็บอกว่าเกิดจากการเรียนการสอนไง ผมบอกละเมิด หลักในการต่อสู้คดีของผมอะ ถ้าศาลที่ควรจะทำเนี่ยนะครับ เมื่อเห็นว่าศาลชั้นต้นพูดไอ้ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยบอกว่า iPhone ไม่ถูก แล้วก็ควรจะเป็นอย่างอื่นต้องย้อนสำนวนมานะครับ ให้ศาลชั้นต้นพิพากษาใหม่ ผมจะได้มีโอกาสโต้แย้งคัดค้าน แต่นี้ผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์โต้แย้งคัดค้านใช่ไหมครับ มันเกิดอะไรผมคิดว่ามันไม่รู้จะไปโทษใครนะ ต้องมาโทษ TUThammasat ที่รักยิ่งของผมอ่ะ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่า ปลีกย่อยสิ่งเหล่านี้ที่คุณกุสุมาพูดก็ปลีกย่อย เราต้องทำเรื่องใหญ่ๆให้สำเร็จเสียก่อน ผมคิดว่า ขับเคลื่อนโดยมหาลัยให้ดีนะครับ แล้วก็การแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเนี่ยไม่สำเร็จโดยรัฐหรอกครับ สำเร็จโดยประชาชน มหาลัยก็ต้องไป educate ประชาชนให้มีความรู้ นะเพื่อจะได้มาร่วมมือกับหน่วยงานผมแล้ว นะ หน่วยงานผมก็เรียกว่าสำนักงานปฏิรูปกฎหมายอาจารย์วุฒิวิทูลก็ไปช่วย หลายท่านก็ไปช่วยนะครับ แล้วก็สำนักงานปฏิรูปกฎหมายเนี่ยนะครับเขามีมิติสามอย่างนะหนึ่ง องค์ความรู้ครับ องค์ความรู้ถ้าท่านไปช่วยให้องค์ความรู้เราก็จะดี สองความร่วมมือของประชาชนอันนี้สำคัญใช่ไหมครับ แต่สำคัญอีกอันนึง นะ คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนี้มีความเป็นอิสระนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความอิสระนะเสร็จ นะครับ มิติมันดีแล้วนะมหาลัยช่วยช่วยกันหน่อย นะครับ อาจารย์อุดมนี่ก็จะช่วยอยู่อาจารย์ปกป้องก็ไปช่วยผมเข้าใจว่าอาจารย์สุรศักดิ์ก็ก็ไปทำนองเนี้ยครับ เพราะถ้าถ้ามหาลัยไม่ขับเคลื่อนนะที่อื่นไม่มีทางขับเคลื่อนเลย เพราะฉะนั้นมหาลัยจะทำไงล่ะครับผมคิดว่า เพียงแค่ แจกตัวบทให้นักศึกษานี่ก็ เอาเปล่า หรือว่าไม่มีธงคำตอบนี่เอาไหม นะครับ ถ้าลองทำตรงนี้สักหน่อยผมคิดว่าจะดีนะ ผมทำมาแล้วนะที่ที่พูดเนี่ย ทำมาจะแสวงนี่แหละนะครับ แจกตัวบทไปต่อไปตัวบท ไอ้ที่โรเนียวมันอาจจะเลอะเทอะใช่ไหมครับเอาตัวจริงๆในเยอรมันก็ให้ตัวบท มันจำไม่ได้หรอกครับนะ แต่ถ้าเรามีหลักมันก็ ค้นหาได้ใช่ไหมครับผมว่า มหาลัยต้องเป็นตัวเริ่มก่อน นะเริ่ม เริ่มเรื่องการเรียนการสอนนะครับ เริ่มด้วยการฝึกอบรมนักกฎหมาย เห็นไหม ขออาจารย์จิตติมาพูดถึงหลักวิชาชีพเดี๋ยวมันไม่เรียน แต่มันรู้หลักกันนะมันก็เช็คตรวจสอบกันได้ แต่ของเราเมื่อมีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกไอ้ความสำคัญเรื่องการเรียนการสอน หรือการ หลักวิชาชีพนักกฎหมายมันลดเรื่อยๆนะ ถ้าอาจารย์จิตติเกิด วันดีคืนดีฟื้นขึ้นมาต้องตกใจนะ ทำลายท่านหมดเลย <laughs> ไม่มีเหลือนะครับก็ฝากไว้นะครับก็ฝากไว้ที่ที่คณะเรานะครับ
ครับขอบคุณครับมีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมครับเชิญท่านอาจารย์วิทูลครับ
ขอบคุณครับผมหมอวิทูลนะครับผมจะ เสนอแนะในเรื่องการศึกษา นิติศาสตร์นะฮะ ผมยกตัวอย่างว่า ในทางแพทย์เทียบกันในทางแพทย์นะ ตอนผมเรียนกฎเรียนแพทย์เนี่ย มันไม่มีวิชานิติศาสตร์ไอ้ไม่มีวิชานิติเวช ในหลักสูตรนะครับ อาจารย์สงกรานต์ท่านเอามาสอนนอกหลักสูตรนะฮะ แล้วผมก็ไปเป็น แพทย์ประจำบ้านไอ้ไอ้นิติเวชผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่ว่าไม่มันไม่มีการเรียนอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นมีคณะแพทย์อยู่สองแห่งคือจุฬากับศิริราช ศิริราชเรียนแล้วก็สอบ นะสอบก่อน ถ้าถ้าจุฬาเนี่ยไม่ได้เรียนแล้วไม่มีการสอบนะเพราะฉะนั้นการสอบเนี่ยเป็นการสอบหลอกๆไม่ได้เอาคะแนน จริงจังแต่ว่าก็ กำหนดไว้ว่าถ้าสอบไม่ผ่านเขาไม่ส่งชื่อเข้าสอบเพื่อปริญญา เพราะฉะนั้นตรงนี้มัน ต่อมาเนี่ยหลังจากที่ผมจบปั๊บเนี่ยนะ มันก็มีการที่เรียกว่าแพทยศาสตร์ศึกษา สัมมนาใหญ่ ได้รับทุนจากองค์การได้รับทุนจาก China Medical Board ของอเมริกันนะ